มาถึงวิดีโอที่ 10 แล้วนะครับ ที่เราเอาโจทย์ทางคณิตศาสตร์หรือ logic ที่มักถูกใช้ในการสัมภาษณ์งานหรือว่าสอบเข้าต่างๆ มาชวนกันคิด โจทย์วันนี้จะเป็นยังไง ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ โจทย์วันนี้นะครับก็มีเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะครับ โดยที่โจทย์นะครับบอกว่าในถุงถุงหนึ่งนะครับ มีลูกฟุตบอลบรรจุอยู่นะครับ โดยที่เป็นสีฟ้าอยู่ 20 ลูกนะครับ แล้วก็เป็นสีแดงอยู่ 13 ลูกนะครับ เงื่อนไขก็คือว่าทุกครั้งนะครับ เราจะทำการหยิบลูกบอลขึ้นมา 2 ลูกนะครับ จากถุง ถ้าเป็นสีเหมือนกันนะครับ เราจะใส่สีฟ้าคืนไป 1 ลูกนะครับ แต่ถ้าสีต่างกันนะครับ เราจะใส่สีแดงคืนไป 1 ลูกนะครับ ก็คือจากรูปนะครับ ก็คือถ้าหยิบได้สีฟ้า 2 ลูก เราใส่สีฟ้าคืนไป 1 ลูก ถ้าเราหยิบได้สีแดง 2 ลูก เราใส่สีฟ้าคืนไป 1 ลูกนะครับ แต่ถ้าหยิบขึ้นมาได้เป็นสีฟ้าลูกหนึ่งแล้วก็สีแดงลูกหนึ่งเราก็ใส่สีแดงกลับคืนไป 1 ลูกนะครับคำถามนะครับก็คือถามว่าแล้วลูกบอลลูกสุดท้ายในถุงจะเป็นสีอะไรนะครับ ลูกบอลลูกสุดท้ายในถุงจะเป็นสีอะไร เพื่อนๆสามารถพอสตรงนี้แล้วลองคิดกันดูก่อนได้นะครับ ส่วนใครพร้อมแล้วมาดูวิธีที่ผมคิดได้เลยครับ วิธีที่ผมคิดนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ด้วยการที่จะแตกกราฟออกมานะครับ เป็น tree เพื่ออธิบายนะครับว่าทำไมผมถึงคิดแบบนี้นะครับ จากจุดแรกเนาะเรามีลูกบอลสีฟ้าอยู่ 20 ลูกนะครับ กับสีแดงอยู่ 13 ลูกนะครับ 13R นะแทนด้วยสีแดง 13 ลูก ถ้าในเคสแรกนะครับ ผมแตกออกมาอย่างนี้ ผมหยิบได้สีฟ้านะครับ 2 ลูกเลยนะครับ ถ้าผมหยิบได้สีฟ้าทั้ง 2 ลูก แปลว่า ผมจะมีนะครับ ผมจะมีสีฟ้าเหลืออยู่ 19 ลูกถูกไหม เพราะว่าจาก 20 ลูก ผมหยิบออกมาเหลือ 18 ลูก แล้วผมก็ใส่สีฟ้าคืนไปลูกหนึ่ง เพราะว่ามันเหมือนกัน เราจะใส่สีฟ้าคืนไป จาก 18 ก็เลยเพิ่มมาเป็น 19 ส่วนสีแดงยังเหลือเท่าเดิมนะครับ ก็คือ 13 มาเนาะนะครับ อันนี้คือเคสที่ 1 เคสที่2นะครับ ถ้าผมได้สีแดง 2 ลูกล่ะ ถ้าผมหยิบขึ้นมาสีแดงทั้ง 2 ลูก จะเป็นยังไงนะครับ ก็จะกลายเป็นจากสีน้ำเงิน 20 ลูกใช่ไหม จะถูกใส่สีน้ำเงินเพิ่มเข้าไปอีกลูกหนึ่ง เพราะว่าสีเหมือนกันถูกไหม จะกลายเป็น 21 blue นะครับ สีฟ้ามี 21 ลูก สีน้ำเงินหรือสีฟ้ามี 21 ลูก ส่วนสีแดงจะเหลือ 11 ลูกถูกไหม เพราะว่าถูกหยิบขึ้นมา 2 ลูกนะครับ แต่ถ้าเป็นนะครับเคสที่ หยิบได้2สีนะครับก็คือสีฟ้าและสีแดงนะครับเราจะคืนสีแดงลงไปถูกไหมแปลว่าสีฟ้าถูกหยิบออกมาลูกหนึ่งไม่ได้ใส่คืนลงไปก็เหลือ19ลูก ส่วนสีแดงหยิบขึ้นมาลูกหนึ่งใส่คืนสีแดงลงไปเพราะว่าสีต่างกัน เราก็จะได้13เหมือนเดิมถูกไหม อันนี้คือการหยิบครั้งที่1ถูกไหมครับ เราหยิบครั้งที่2ดูแล้วกันนะครับ อาจจะดู ใช้พลังงานเยอะนิดนึงนะครับ หยิบ รอบที่2ของถ้าในเคสที่รอบแรกหยิบได้ลูกบอล2ลูกถูกไหม คราวนี้หยิบได้ลูกบอล2ลูกเหมือนเดิมนะครับถ้าหยิบได้ลูกฟุตบอล2ลูกจาก19เหลือ17แต่ใส่สีฟ้าขึ้นไปก็กลายเป็น18ถูกไหม18 blue บวกด้วย 13R ถูกไหมครับ เคสที่2ก็คือ2 red ถูกไหม หยิบได้ลูกบอลสีแดง2ลูกนะครับ จะใส่สีฟ้าขึ้นไปลูกหนึ่งถูกไหมก็จะกลายเป็น20 blue บวกกับ 11R ถูกไหม ส่วนเคสที่3ก็คือ สีแดงกับสีฟ้าอย่างละลูกถูกไหม ก็จะได้เป็น สีจาก19ลูกหยิบสีฟ้าออกไปเหลือ18ถูกไหมครับ 18B เนาะบวกกับ อะไรบวกกับ จาก 13R นะครับหยิบออกไปลูกหนึ่งใส่คืนไปลูกหนึ่งก็ 13R เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ผมดึงลงมาตรงนี้นะครับเพื่อให้มันไม่ซ้ำกัน ตรงนี้ถ้า 2B จาก 21B ดึงไป2ลูกนะครับเหลือ19ใส่คืนสีฟ้าคืนไปลูกหนึ่งเป็น20นะครับสีแดงเหมือนเดิม 11R 20 blue นะครับ บวก 11R เนาะ แต่ถ้าหยิบสีแดงออกมา2ลูกนะครับหยิบสีแดงได้2ลูกเลยนะครับก็จะกลายเป็นใส่สีน้ำเงินเพิ่มขึ้นมาลูกหนึ่งนะครับจาก21เป็น22ถูกไหม ส่วนสีแดงถูกหยิบออกไป2ลูกเหลือ9ลูกนะครับ เคสที่3ก็คืออย่างละ1ถูกไหม b บวก r ผมทำให้เห็นเลยว่าค่อยๆหยิบทุกๆเคสก่อนนะ อันนี้เหลือ 9r ใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็น หยิบสีน้ำเงินออกไปลูกหนึ่งก็เหลือ 20b ถูกไหม แล้วก็สีแดงถูกหยิบออกไปลูกหนึ่งใส่คืนไปลูกหนึ่งก็เป็น 11r นะครับ เคสสุดท้ายนะครับก็คือหลังจากที่ครั้งแรกหยิบได้2ลูก2สีก็คือสีน้ำเงินสีแดงนะครับ เคสนี้ก็จะแตกออกมาเป็น3กรณีเหมือนเดิมเหมือนกันนะ ก็คือถ้าเคสแรกเป็น 2B นะครับหยิบได้สีฟ้า2ลูกใส่สีฟ้าคืนไปลูกหนึ่งนะครับก็คือจาก19ลูกหยิบออกไป2ลูกเหลือ17ถูกไหมใส่เข้าไปลูกหนึ่งเป็น18 18B นะครับบวกด้วย 13R เหมือนเดิม 13R นะครับ ไม่เปลี่ยน 13R ถ้าเคสที่2คือหยิบได้สีแดง2ลูกนะครับ ก็ใส่สีฟ้าขึ้นไปลูกหนึ่งจาก19เป็น 20R นะครับ 20B ขอโทษนะครับ 20B บวกด้วย สีแดงหายไป2ลูกก็เหลือ 11R นะครับ เคสที่3หยิบได้สีฟ้ากับสีแดงอย่างละลูกถูกไหมครับ ก็จะกลายเป็น สีฟ้าลดลงจาก19เหลือ18 18B นะครับส่วนสีแดงหายไป1ลูกจาก13เหลือ12ใส่คืนไปลูกหนึ่งเพราะว่าสีต่างกันก็ได้13เหมือนเดิม นะครับ ผมทำถึงแค่ตรงนี้ก่อนนะครับแต่สิ่งที่จะชี้ให้เห็นนะครับ ก็คือ สีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นไปได้ทั้ง19 21ใช่ไหม19 21 19ตรงนี้18 20 18 20 22 22 18 20 18เราก็เห็นว่า มันจับพอยอะไรไม่ได้ถูกไหมครับจากสีน้ำเงิน แต่สีแดงสิ่งที่เราเห็นคืออะไร 13R 11R 13R 13 11 13 11 9 11 13 11 13เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับจากเลขที่ได้มาของสีแดง มันเป็นจำนวนคี่เสมอ มันจะหยิบใส่เข้าไปหยิบออกมามันจะเหลือเป็นจำนวนคี่เสมอ ดังนั้น คำตอบของข้อนี้ จากการทดลองตรงนี้จะสรุปได้ว่าลูกสุดท้ายอ่ะ มันจะต้องเป็นสีแดง นะครับ เพราะว่าสีแดงจะต้องเหลือเป็นจำนวนคี่เสมอ ถ้าเพื่อเป็นการพิสูจน์อันเนี้ย เราจะลองดูในเคสที่มันเหลืออยู่แค่3ลูกนะครับ3ลูกมันจะมีอะไรได้บ้าง3ลูกจะเป็นได้แค่ 2b บวก 1r ถูกไหมหรือ 3r เพราะว่าจากเมื่อกี้ที่เราทดลองกันมาเป็นไปไม่ได้ที่จะเหลือลูกบอลสีแดง2ลูก เหลือได้แค่ลูกเดียวหรือ3ลูกในกรณีที่ลูกบอลเหลือแค่3ลูกอยู่ในถุงแล้ว ถูกไหมครับ ถ้าในเคสเนี้ย เราจะหยิบได้เป็น2กรณีถูกไหมก็คือหยิบได้ 2b หรือหยิบได้ b บวก r ถูกไหมครับ ถ้าเราหยิบได้ด้วย 2b 2b boy เนาะเราหยิบ 2b boy ออกไป เราก็จะใส่สีฟ้ากลับขึ้นมา มันก็จะเหลือ 1b บวก 1r ถูกไหม ซึ่งจับ รอบต่อไป มันก็จะได้สีแดงกับสีน้ำเงินแน่ๆแล้วเราก็จะต้องใส่สีแดงคืนไป ถูกไหมครับอันเนี้ยก็จะได้ สีแดงละแน่ๆ คำตอบของเคสนี้ก็คือลูกสุดท้ายเป็นสีแดง ถ้ากรณีที่เราหยิบได้ณตรงนี้นะถ้าเราหยิบได้เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ อ่ะคืนไปเราก็จะได้เป็นสีน้ำเงินจาก2ลูกเหลือเพียงแค่ลูกเดียว ถูกไหม แล้วก็สีแดงจะถูก ดึงออกมาจาก1ลูกใส่คืนไป1ลูกซึ่งมันก็จะได้เหลือเป็น 1B boy 1สีฟ้ากับ1สีแดงเหมือนกันนะครับก็คือเคสเดียวกันและสุดท้ายเมื่อหยิบสีแดงออกมา1ลูกสีน้ำเงินออกมา1ลูกเราก็จะต้องใส่สีแดงกลับเข้าไป นะครับก็จะได้เหลือ สีแดงเหมือนกันนะครับในเคสนี้ก็จะยังได้สีแดงอยู่ทั้งคู่ เนาะในลูกสุดท้ายถ้าเรามาดูเคสที่เหลือสีแดงอยู่3ลูกล่ะ เหลือสีแดง3ลูกเราจะดึงออกมา2ลูกก็จะต้องได้สีแดง2ลูกออกมาแน่ๆถูกไหมพอได้สีแดง2ลูกออกมาเราก็จะต้องใส่สีน้ำเงินกลับคืนไปถูกไหมครับ พอเราใส่สีน้ำเงินกลับคืนไปมันก็จะได้เหลือ1สีน้ำเงินบวกด้วย1สีแดง ก็เข้าเดียวกันเคสเดียวกันนะครับพอหยิบออกมาสีน้ำเงินกับสีแดงอย่างละลูกเราก็ต้องใส่สีแดงกลับคืนไป ลูกสุดท้ายจึงไปเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับคำตอบข้อนี้จึงได้ว่าลูกสุดท้ายเป็นสีแดงนะครับจากการที่เราค่อยๆทดลองหยิบออกมาในแต่ละเคสนะครับแล้วเราสรุปว่าสีแดงเนี่ยจะเหลือเป็นจำนวนคี่เสมอ นะครับแล้วเราก็มาทดลองในกรณีที่เหลือจำนวนไม่เยอะมาก และเราก็จะเห็นว่าคำตอบก็ยังเป็นสีแดงอยู่จากการทดลองในหน้าที่2อันนี้นะครับ วิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องชวนคิดของเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ